สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟฉาย High Power บนโต๊ะเนี่ยที่ผมเอามาวางเนี่ยมีพวกอะไหล่เขาด้วยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเป็นชิ้นๆนะครับ เริ่มจากเจ้าตัวไฟฉายก่อนนี่พระเอกของเรานะในกล่องเขาจะมีอะไรบ้าง ในกล่องของไฟฉาย High Power ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับหนึ่งก้อนขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับแล้วก็ให้ที่ชาร์จมาแล้วก็นี่ไฟฉายพระเอกของเรา ไฟฉายรุ่นนี้ซูมได้นะครับ แล้วก็ซูมอย่างนี้ดึงเข้าดึงออกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย เขาสามารถชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้ได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องแกะถ่านออกมาแล้วก็ไปใส่ที่ชาร์จแล้วนะครับ ตัวนี้ดีมากเลย เดี๋ยวเราจะลองเสียบกันดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยขนาดของเขาคือขนาดความแรงของไฟคือ สามพันแปดร้อย วัตต์แรงมากนะครับตัวเนี้ย แล้วก็เป็น ดวง LED รุ่น ที หก ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ตัวนี้ นี่วิธีใช้นะครับ ตัวนี้เหน็บได้ด้วยนะ ปึ๊บสว่างแบบโอ้โหสุดๆเนี่ยดูที่ตัวผมนะฮะ เวลาซูมนะครับ ซูมอย่างนี้อ่าซูมเข้าซูมออกเนี่ยนะครับ มันก็จะวงใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้เนี่ย สามารถส่องได้ไกลถึง ห้าร้อย เมตร ห้าร้อย เมตรนี่สุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะ ไกลมากเลยตัวเนี้ย ที่ คนที่นี่เขาเรียกกันง่ายๆว่าไฟฉายตำรวจนะครับ ตัวนี้มีสามระดับระดับนะครับ ก็จะมีระดับแรงสุดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเบาหน่อยหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีสองสัญญาณไฟกระพริบ สัญญาณไฟนี่ก็มีประโยชน์นะครับ ผมเห็นตำรวจชอบเอาไปโบกรถอย่างเงี้ย ซ้ายซ้ายซ้ายอะไรเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวเราปิดไฟกันก่อนนะครับ อ่าแล้วเวลาเราจะชาร์จไฟนะครับ เราก็ ชาร์จตรงนี้นะครับ เราก็เปิดช่องนี้ออกมานะครับ เราก็ชาร์จ ตอนนี้เนี่ยไฟฉายรุ่นนี้เนี่ย นิยมกันมากใน ในหมู่ตำรวจเลยนะครับ เพราะว่าอันเล็กแล้วก็ประสิทธิภาพแรงมากแล้วราคาไม่แพงด้วยตอนนี้นะครับ ถูกมาก อ่า ออกมาใหม่ๆนี่จำได้สี่ห้าร้อยนะครับ ตอนนี้นี่ ไม่แพงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ราคาลงไปด้วยนะครับ นี่คือไฟฉายนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูพวกอะไหล่ต่างๆ ที่ทางร้านก็ได้นำเข้ามาด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆหลายๆคนที่มี ถ่านประเภทนี้อยู่ถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์อยู่แล้วที่ชาร์จเสียก็ซื้อที่ชาร์จต่างหากได้นะครับ ที่ชาร์จต่างหาก แนะนำนะครับเวลาชาร์จแบตเนี่ยต้องดูดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าพวกที่ชาร์จหรือว่าพวกถ่านพวกนี้เขาไม่มีการรับประกันกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชาร์จผิดมันพังเลย เพราะมันเหมือนกับเอาไปช็อตกันนะฮะ อย่างนี้เขาจะเขียนว่า ลบให้อยู่บน ตรงนี้ให้อยู่ข้างล่าง บวกให้อยู่ข้างล่างนะฮะ เราก็ต้องอันนี้คือด้านลบด้านด้านเนี้ยมันจะมีลบ อันนี้คือด้านบวกนะ ตรงนี้มันจะเขียนอยู่ ลบกับบวกนะครับ ถ้าลบอยู่บนเราก็เอาลบเนี่ยดันขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราแบบเมาๆอยู่อะไรเงี้ย เอออย่าไปอย่าไปชาร์จนะครับ เดี๋ยวงง เดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จผิดแล้วพังนะครับ แต่ข้อดีข้อหนึ่งก็คือมันถูกครับ ลูกค้าผมเนี่ยบางคนซื้อไปทีสิบอันอ่ะไม่พี่ซื้อไปมันเยอะแยะบอกเออเผื่อเลยเผื่อแบบเสียจะได้ไม่ต้องวิ่งมาซื้อใหม่ ที่ปลั๊กไฟอยู่ข้างหลังนี่นะฮะ แงะออกมาเวลาจะชาร์จนะครับเราไปเสียบ เวลาเสียบชาร์จเนี่ยไฟตัวนี้จะเป็นสีแดงนะฮะเดี๋ยวลองเสียบให้ดูเลยดีกว่าอ่าตรงนี้ นะฮะ เสียบปุ๊บ ไฟติดไหม อ่ะมาตรงนี้ช่องนี้ อ้าวไฟสีเขียวแล้ว แสดงว่าแบตเต็ม จริงๆเวลาถ้าเกิดเสียบชาร์จนะครับมันจะสีแดงนะครับไม่ทำไมมันเต็มไวอย่างวะอ๋อแสดงว่าพรุ่งนี้นี่เต็มมาหมดเลยเนี่ย เวลาเสียบเนี่ยไฟมันจะสีแดงเวลาเต็มไฟมันจะสีเขียวอ่านะครับบอกไว้ก่อนอันนี้ นี่คือที่ชาร์จของเขานี่คือชาร์จแบบเดี่ยวนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือ ถ่านนะครับถ่านหนึ่งแปดหกศูนย์รุ่น ULTRA FIRE ถ่านนี่มีประโยชน์มากเลยอ่ะใช้อะไรก็ได้นะครับรู้สึกปัจจุบันนี้เนี่ยใช้พวก Solarcell ก็ใช้ถ่านตัวนี้หมดเลยข้างในนะครับตัวนี้เนี่ยขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับขนาดถึง แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้เป็นรุ่นดั้งเดิมของเขาเลย สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เขาก็จะมาเป็นแพ็คคู่อย่างนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ อันเดียวก็แกะขายได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ เน้นนะเวลาชาร์จเวลาชาร์จแบตเนี่ยต้องชาร์จให้ให้ตรงนะครับบวกกับลบนะครับไม่งั้นมันก็พัง มันเหมือนกับไปช็อตกันตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะแกะกล่องกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นที่ชาร์จคู่นะครับมาใหม่เลยตัวนี้ ชาร์จแรงด้วยนะตัวนี้ชาร์จสองแอมป์แน่ผมชอบมากเลยรุ่นนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปชาร์จในรถยนต์แล้วรุ่นนี้ชาร์จไม่ได้ถูกไหมเพราะว่ามันไม่มีปลั๊กเสียบในรถแต่รุ่นนี้เนี่ยชาร์จกับ power bank ก็ได้เพราะว่ามันเป็น ยู เอส บี มานะครับชาร์จทีละสองก้อนก็ได้ชาร์จทีละก้อนก็ได้นะครับตรงนี้ก็มีไฟเหมือนกันนะครับบอกว่า บอกว่าเต็มไม่เต็มนะครับอ่าอย่างเงี้ยใส่ลงไปอย่างเงี้ยนะฮะเต็มแล้วมันจะขึ้นสีเขียวไงฮะเวลาไม่เต็มมันก็จะขึ้นสีแดงนะฮะโอเคเลยตัวนี้นะครับเป็นที่ชาร์จคู่ ตอนนี้เนี่ยที่อยากให้เพื่อนๆซื้อเลยเพราะว่าไม่มีอะไรแพงเลยตอนนี้ถูกมากราคาลงมาเยอะนะครับ ก็มีเก็บไว้ติดไว้ในรถก็ดีสักอันหนึ่งนะครับเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะได้มีไฟเวลาสมมติรถเราเสียใช่ไหมเราก็เผื่อโบกรถไงเผื่อเรียกขอความช่วยเหลือไงเราก็กระพริบกระพริบไปได้ใช่ไหมโอเคเลยนะครับขอบคุณมากครับ